เราจะพบกับ map Roblox ที่ฮิตที่สุดในประเทศไทยในช่วงนี้นะครับ map สับเป็ดตีนแตก เราจะพาเข้าผู้ชมไปพบกับ map สับเป็ดตีนแตก พร้อมใน 3 2 1 เริ่มได้ วิธีเล่นครับ อย่าให้วิ่งเร็วให้วิ่งกระโดด กระโดด แล้วก็กระโดด <laughs> แล้วก็กระโดด กระโดด กระโดด step การฝึกวิ่งที่แสนดีครับ นี่วิ่งกระโดด ซ้ายขวา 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 แล้วก็วิ่ง เก็บลูกอมครับ วิ่งเข้าไปหาเลยครับ นี่ อะไรวะหน้าบนหลังคา เจอเจ้าผีหน้ายิ้มนะทุกคน เราต้องวิ่งเข้าใส่ครับ วิ่งเข้าใส่ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือวิ่งเข้าใส่ไอ้จอรอเล่นนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย แดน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  โอ้ยมันจะหยุดไม่หยุดไม่หยุดตามพี่อีก เฮ้ย ฮ่าฮ่าตามไม่ทันนะสิฮ่าฮ่า ยิ้มอย่างเดียวไม่สามารถช่วยเจ้าชนะได้หรอกนะเจ้าผีเด็กน้อย เพื่อนเราโดนเกี่ยวไปแล้ว เราต้องล่อไปเพื่อไปช่วยเพื่อนครับทุกคน ตื่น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  เอื้อไปช่วยเพื่อน ไม่นะช่วยด้วย อาตีช่วยด้วย โอเค ไปฉีกซ้ายครับฉีกซ้าย ไม่ใช่หาเพื่อนครับหาไอเทมเก็บของแวส ตกใจหมด ฉีกซ้ายฉีกซ้ายเห็นหัวกะโหลกตรงนั้นไหมเพื่อนๆอยู่ตรงนั้นกัน เราต้องไปช่วยเพื่อนครับ เพราะว่าแบบนี้ที่ที่สูงคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดจริงไหมเหินฟ้า ที่ ไม่ได้ใส่ครับ นี่เป็นเซิร์ฟ normal นะครับไม่ได้ทำเซิร์ฟ V เธอ เอาละครับวิ่งจะวิ่งไปช่วยเพื่อนแล้ว นะครับ หักซ้ายเต็มกำลังหักขวาวิ่งเข้าใน เพื่อนวิ่งขึ้นหลังคา โอ้ โห เฮ้ยเพื่อนเราจู้กับราชายิ้มอยู่ โอ้ เรื่องราชาเลยโอ้ยกระโดดมันยังไงวะน่ะ เฮ้ย อย่างนี้ไม่ถูกต้อง โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ย หลบไปด้วยเก็บหอมไปด้วยครับอ้าวว้าว ไม่ทันพี่หรอกในหนู
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
รอดรอดรอด นิวแป๊บฟังนิวแป๊บอาจู ชนะอีเชนวิน ผมมีลูกอม 1,000 แล้วเย่ ตึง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  เปิดไฟฉายล้อหลอกกัน ไป มาดิก็มาดิครับ กลัวที่ไหนนะครับก็มาดิ อาจารย์ อะไรอ่ะตัวอะไรน่ะ ตาแดงใส่อ่ะนี่เห็นแล้วขึ้นแล้วว่ะทำตัวแดงใส่ เราจะวิ่งเข้าไปซัดหน้าแล้ว ไม่ได้ที่โดนล้อม เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดก็ว่าจะให้มันเร็วขึ้น เอ้ยเกือบโดนเกือบโดนดัก โอ้โอ้ เรียบร้อยเลยโดนปาด ช่วยด้วยอาตีช่วยด้วย โดนปาดอีกคน อาตีช่วยด้วย ตีเธอช่วยด้วย ฉันไม่อยากตายฉันอยากไปใช้ชีวิตอาตีหรือช่วยลูกไป ไม่นะ มาเลย มาเลยเพื่อน ช่วยข้าแล้วเจ้าจะไม่ผิดหวัง ไปมาแล้วมาเลย อุ้ยเหลือ2ตัวแล้วครับวิ่งออกข้างเลย พี่ฉันก็จะตายแล้ว อ๋อรอดแล้ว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  เราก็คงยัง โอ๊ย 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 ไม่ตาย เฟ้ยไม่ตายเฟ้ย <laughs> วิ่งหาลูกอม วิ่งหนี โอ้ จะช่วยยังไงวะหน้า หันไปก็เจอหันไปก็พบแต่หน้าเธอโอ้โอ้ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายไป ไม่น่าจะพ้นน่าจะติดรั้ว พี่รอหลอกให้ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อน โอ้ยรอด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  กดจอยเข้ามาเลยครับพี่ไม่ได้ทำห้องวีครับ กดจอยเข้ามาได้เลย รอดแล้ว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  ติด1 ใน 5ไอ้จ๋า